เพราะทุกคนมีความพิเศษในตัวเอง
เพราะทุกคนมีเรื่องที่ควรค่าแก่การบอกเล่า
ขอเชิญพบกับพื้นที่ส่งต่อเรื่องราวชาวจุฬาผ่านเสียงกับรายการมนุษย์จุฬาครับก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ส่งต่อเรื่องราวชาวจุฬาผ่านเสียงกับรายการมนุษย์จุฬานะครับวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมวอร์ม เสรวิทย์บุญประสิทธิการคณะนิเทศศาสตร์ปีสามครับ
ค่ะ และดิฉันการ์ตูนจินจุธาพันทองคำคณะนิเทศศาสตร์ปีหนึ่งค่ะ
ครับก็เจอกันเป็นประจำนะครับทุกคืนวันอังคาร สองทุ่มสามสิบห้า ที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า จุฬา เรดิโอ พลัส นะครับก็อันนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สองแล้วเนาะของรายการเราก็
ใช่ค่ะ
หวังว่าในสัปดาห์แรกคุณผู้ฟังก็น่าจะได้รับข้อคิดแล้วก็ประสบการณ์ดีๆจากมนุษย์จุฬาของเราในคนแรกไปเนาะ
ใช่ค่ะ เช่นเคยวันนี้เราก็จะมีมนุษย์จุฬาอีกท่านหนึ่งมาให้คุณผู้ฟังได้ทำความรู้จักและได้ไปคุยกับเขากันค่ะ
ครับก็ตอนนี้ก็ตื่นเต้นแล้วนะฮะว่ามนุษย์จุฬาคนที่สองของเราในวันนี้จะเป็นใครนะครับเป็นใครครับน้องการ์ตูน
ค่ะ ก็สำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเขาเนี่ยครบเครื่องอยู่ในคนเดียวเลย เพราะนอกจากจะเป็นมนุษย์จุฬาที่จบการศึกษาจาก Chulalongkorn มหาวิทยาลัยแล้วเนี่ย ตอนนี้ค่ะยังเป็นอาจารย์อยู่ที่คณะแพทยศาสตร์ และเป็นจิตแพทย์ประจำอยู่ที่ CU Wellness ที่อาคารจามจุรีเก้าของเราด้วยค่ะ
อันนี้ที่พูดมานี่คือคนคนเดียวเหรอครับ
คนเดียวเลยค่ะพี่วอม
โอ้โหทำเยอะขนาดนี้เรียกว่าเป็นมนุษย์จุฬาที่น่าสนใจมากครับผม
มนุษย์จุฬาจุฬาเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็สำหรับในยุคนี้นะคะ ที่เราเนี่ยเริ่มหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพใจกันมากขึ้นค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกับแขกรับเชิญของเราว่าจะมีวิธีการในการจัดการเรื่องต่างๆในชีวิตที่เข้ามาอย่างไร แล้วก็หาคำตอบว่าการพบจิตแพทย์ในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยมันยังถือเป็นเรื่องผิดปกติอยู่ไหมค่ะ รวมถึงชีวิตที่ผูกพันกับจุฬาจะเป็นอย่างไรบ้างด้วยค่ะพี่วอม
ครับผมก็งั้นเราเชิญคุณผู้ฟังพบเขาเลยดีกว่าเนาะ
ค่ะ ก็ขอเชิญท่านผู้ฟังพบกับพี่โป้งค่ะ อาจารย์นายแพทย์สรวิศ ไวยนิพิฐพงศ์ค่ะ
เย
ค้รับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน
สวัสดีครับ
แล้วก็น้องการ์ตูนน้องวอมด้วยครับ
ครับก็ก่อนอื่นเลยตามปกติก็อยากให้พี่โป้งแนะนำตัวเล็กน้อยๆครับ
โอ้โห ต้องให้แนะนำเพิ่มอีกเหรอ เมื่อกี้ก็ดู <laughs> มีประวัติยาว
สักนิดสักนิดผม
นะฮะ โอเคครับ ก็ชื่อโป้งนะครับ เอ่อ เป็นจิตแพทย์เนาะ อยู่โรงพยาบาล Chulalongkorn แล้วก็เป็นอาจารย์อยู่ที่คณะแพทย์จุฬาด้วยนะครับ แล้วก็เป็นจิตแพทย์ออกตรวจที่จามจุรีเก้าเนาะ ออกตรวจวันจันทร์กับวันพุธตอนบ่ายๆนอกเวลานะครับ ก็นอกจากเรื่องของดูแลนิสิตแล้วก็ยังมีดูแลปัญหาจิตใจของนิสิตในคณะแพทย์โดยเฉพาะในโครงการที่ชื่อว่า เอ็ม ดี CU Let's Talk ซึ่งก็เป็นคล้ายๆกับจามเก้านี่แหละครับ
อืม
แต่ว่าเปิดให้สำหรับนิสิตแพทย์โดยเฉพาะเลย นะฮะแล้วก็จะดูคลินิกสุขภาพเพศดูคนไข้ที่มีปัญหาเพศสัมพันธ์ที่มีปัญหา
อืม
เนาะ
ค่ะ
ครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งวันของพี่โป้งมีกี่ชั่วโมงครับ
ครับ ก็มียี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับที่พูดมาคืองานที่ที่ได้รับม
<laughs>
<laughs>
อบหมายให้ทำนะฮะ
ค่ะ
โอเคครับ
แต่ว่า วันวันหนึ่งก็ทำอย่างอื่นด้วยนอกจากงาน
โอเคครับ
อืม
ใช่
จริงๆแอบพบที่น่าสนใจนิดนึงเนาะว่าที่จำเก้าเราเนี่ยเหมือนมีบริการอะไรอย่างนี้ด้วยก็เดี๋ยวถ้าท่านผู้ฟังติดตามจนจบเราก็
เออ
อืม
จะมีแนะนำด้วยนะคะว่าถ้าอยากเข้าไปใช้บริการเนี่ยต้องทำยังไงบ้างเนาะ
ครับผม
อืมครับผม
ค่ะอย่างแรกเลยค่ะก็อ่าเหมือนพี่โป้งก็เล่าให้ฟังไปแล้วเนาะว่าหน้าที่ที่ต้องทำเนี่ยมีอะไรบ้างทั้งเป็นจิตแพทย์มีให้การปรึกษาเรื่องของเพศแล้วก็เป็นอาจารย์ด้วยเอ่อทีนี้อยากปรึกษาพี่โป้งค่ะว่าอย่างตอนนี้เนี่ยเราเห็นวัยรุ่นโดยเฉพาะแบบทั้งนักเรียนหรือนิสิตนักศึกษาเนี่ยมีความเครียดเยอะมากๆซึ่งอาจส่งผลให้เป็นโรคซึมเศร้าหรือว่ามีปัญหาสุขภาพจิตอย่างในมุมมองของคนที่เป็นจิตแพทย์แล้วก็เป็นอาจารย์ด้วยอะค่ะอยากรู้ว่าพี่โป้งคิดว่าความเครียดของวัยรุ่นมันมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างคะ
โอ้โห ถามกว้างมากเลยเนาะ ถามว่าความเครียดของวัยรุ่นมีสาเหตุอะไรบ้างโดยทั่วไปแล้วเราก็ต้องดูก่อนว่าวัยรุ่นเนี่ยเขาเจออะไรบ้างถูกไหมฮะ
อืมครับครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยคนทุกวัยก็มีความเครียดได้หมดแหละคนแก่ก็เครียดพ่อก็เครียดแม่ก็เครียดลูกก็เครียดดังนั้นแล้วความเครียดมันมันเกิดได้ในทุกคนทีนี้ถ้าเกิดโฟกัสวัยรุ่นวัยรุ่นมันมีอะไรที่แตกต่างจากวัยอื่นที่ไม่ใช่วัยรุ่นวัยอื่นเขาก็อาจจะไม่ต้องมานั่งเรียนเนาะวัยอื่นเขาก็อาจจะไม่ได้เล่น Twitter เยอะขนาดนี้วัยอื่นเขาอาจจะไม่ได้เสพไม่ได้อินไม่ได้แบบตึงไม่ได้ดราม่าไม่ได้มีความต้องมาสอบต้องมา
ครับ
midterm ต้องมา final เนาะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็คงมีปัจจัยที่มันจำเพาะกับวัยรุ่น ที่วัยรุ่นเจอวัยอื่นไม่เจออันนี้คืออาจจะเป็นเรื่องแรกเรื่องที่สองให้พี่มองถ้าเกิดสมมุติว่าวัยรุ่นที่หมายถึงก็คือวัยรุ่นทุกวันนี้เนาะ
ครับ
อืม
ซึ่งวัยรุ่นทุกวันนี้กับวัยรุ่นก่อนหน้านี้วัยรุ่นเมื่อสิบปีที่แล้ววัยรุ่นเมื่อสามสิบปีที่แล้วก็อาจจะต่างกัน นอกจากปัจจัยที่เขาเจอก็คือคนที่เลี้ยงดูเขามา พี่มองว่าในทุกวันนี้ครับคนที่เราเติบโตมาในช่วงวัยที่เรียกว่าวัยรุ่นเนี่ยแล้วก็ถูกเลี้ยงดูมาโดยพ่อแม่เราเนาะซึ่งพ่อแม่เรากับตายายเราก็อาจจะมีวิธีการเลี้ยงดูในคนละแบบ
อืม
พี่ก็สังเกตว่าคือพี่ก็อาจจะไม่ได้แก่มากขนาดดูวัยรุ่นมาหลายรุ่นนะนะแต่ว่าในวัยรุ่นสมัยนี้บ่อยครั้งที่เราจะเห็นว่า
ครับ
พ่อแม่ก็มีอิทธิพลในการทำให้เกิดปัญหาสุขภาพจิตเหมือนกันหลายๆคนน้องๆที่จุฬาเองมาเรียนในคณะที่ตัวเองไม่ได้อยากเรียนแต่ว่าเป็นความหวังหมู่บ้าน
อืม
เป็นคนแรกของหมู่บ้านที่ได้มาเรียนที่จุฬาอะไรเงี้ยครับเรียน
อืม
อืมค่ะ
ไปปีนึงรู้สึกท้อรู้สึกไม่ใช่ในคณะที่อยากเรียนคุยกับที่บ้านที่บ้านบอกเรียนไปหน่อยเรียนไปเถอะ มันก็คงกดดันเนาะ
อืม
อืม
ซึ่งสมัยก่อนมันก็อาจจะไม่มีปัญหาแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้ววัยรุ่นมันก็คง เปลี่ยนไปตามยุคสมัยเปลี่ยนไปตามปัจจัยที่เขาเจอ
ครับ
ไม่รู้ตอบโจทย์แบบว่าวัยรุ่นเครียด
ตอบนะตอบ
ตอบค่ะตอบตอบ
เพราะอะไรเออแต่ว่าพี่เดาว่ามันก็คงประมาณนี้แหละซึ่งมันก็หลากหลายเองนะ คือเรามอง population เป็นกลุ่มๆตามช่วงวัยวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่วัยอะไรพวกนี้เนาะซึ่งก็เป็น
ครับ
population ที่อาจจะเจอปัญหาที่ specific กับ population นั้นแต่มันก็คงมีปัญหาที่มัน
อืม
general อะปัญหาที่มันสากลที่คนทุก population เจอเช่น
ที่เจอทุกวัยใช่ไหมครับ
แบบเศรษฐกิจการเมืองทุกคนอยู่ในประเทศนี้ถ้ายังไม่ได้ย้ายเข้ากลุ่มหกแสนคนนั้นไปอะนะ
อ่า
ครับตอนนี้น่าจะแปดแสนแล้วมั้งเก้าเก้า
เก้าเก้าแสน
เออ
แสน
เออนั่นแหละก็ถ้าเกิดเรายังอยู่กันอยู่แบบนี้ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ปัญหาคนทั่วๆไปที่เจอกันวัยรุ่นก็คงเจอการแยกจากความตายสุขภาพการเจ็บป่วยมันก็คงเป็นสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้และทุกๆวัยทุกๆวัยรุ่นก็คงวัยผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเจอหมด
ค่ะ อืม
เดาว่ามันก็คงมีทั้งส่วนที่เป็นเฉพาะวัยรุ่นเองกับ general ทั่วๆไป
คือจริงๆใครๆก็เจอความเครียดได้เนาะโดยเฉพาะแบบยิ่งในสถานการณ์บ้านเมืองแบบนี้ด้วยแต่วัยรุ่นเขาก็อาจจะมีความเครียดที่แบบเฉพาะเจาะจงเช่นแบบความกดดันความเครียดในเรื่องเรียนอะไรอย่าง
อืมอืม
เออใช่การ์ตูนก็สรุปที่พี่พูดมายาวมากได้ไปภายใน
นี้ค่ะ
คือ
สองประโยคเนาะ
แล้วเรา จริงจริงหรือเปล่าครับที่ว่าเออ เออแบบว่าผู้ป่วยทางจิตส่วนแบบคนที่เครียดหรือว่าคนที่เป็นซึมเศร้าส่วนมากในยุคเนี้ยมักจะเป็นวัยรุ่นมากกว่าวัยอื่นๆหรือว่าความจริงความจริงทุกวัยก็เป็นเท่าๆกัน
คือถ้าเกิดอิงตามตำราเลยนะครับซึม
อืม
ครับครับ
เศร้าเนี่ยจริงๆที่พบเยอะคือวัยกลางคน
อืม
อืม
คือตอนนี้น้องๆอาจจะยังไม่ได้ถึงวัยกลางคนมากพี่ก็พี่ก็อนุมานว่าตัวเองยังไม่ถึงอะนะ
ครับครับยังยังไม่ถึงครับยังอีกนานครับผม
คือวัย โอเคขอบคุณมากที่ช่วยโอ้ยังอีกนานหวังว่าจะมีโอกาสถึงสักวันนึงนะฮะ
โอเคครับ
ก็ วัยกลางคนเนี่ยโดยทฤษฎีเนาะโดยตำราเขาบอกว่ามันจะเป็นวัยที่มัน ถึงจุดที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตมันเป็น crisis
อื ม
ภาษาอังกฤษเรียก
ครับ
midlife crisis เนาะ
ครับ
เขาก็ต้องก่อร่างสร้างตัวอยู่ในที่ทำงานบางทีตำแหน่งงานสูงขึ้นแต่งงานมีลูกลูกกำลังจะโตอะไรเงี้ยมันก็คง
อืม
ทำให้พบความซึมเศร้าในช่วงวัยนั้นนะเยอะกว่า ทีนี้เนี่ยโดยทฤษฎีมันเป็นอย่างนั้นแต่ในชีวิตจริงทำไมเราเห็นว่าวัยรุ่นเป็นกันเยอะจังเลย ก็ต้องย้อนกลับไปว่าแล้วเราแต่ละคนรู้จักวัยรุ่นหรือวัยกลางคนเยอะกว่ากัน
อื
อ
พี่เชื่อว่าถ้าเกิดืน้องๆ
ม
ม
โตไปเป็นวัยกลางคนก็จะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมวัยกลางคนเป็นซึมเศร้ากันเยอะเพราะน้องก็ไม่ค่อยรู้จักวัยรุ่นแล้วนึกออกไหมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดจะถามพี่ว่านิสิตเป็นซึมเศร้าเยอะไหมก็ต้องเยอะเพราะพี่ตรวจนิสิต
<laughs>
อ่า
นึกออกไหมแต่ถ้าเกิดพี่เป็นหมอโรคสมองเสื่อมพี่ก็บอกว่าอ๋อก็ไม่ค่อยเจอนิสิตนะก็ไม่แปลกเพราะฉะนั้นแล้วถามว่าเป็นเยอะไหม
อืม
ก็อาจจะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเยอะขึ้นเข้าถึงการรักษาได้ง่ายขึ้น
<laughs> ครับ
อื
แล้วก็ facility ที่จุฬาที่
ม
โรงพยาบาลจุฬาเองหรือว่า Chulalongkorn มหาวิทยาลัยเองพยายามที่จะให้น้องๆเข้าถึงระบบบริการด้านสุขภาพจิตก็อาจจะเป็นหนึ่งในการเอื้อให้ไม่ต้องรอเป็นหนักมากเครียดนิดหน่อยก็มาเจอได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะก็จริงเนาะเหมือนแต่ก่อนก็อาจจะเยอะเราแค่ไม่เจอ <laughs> ไม่รู้เฉยๆค่ะ
ครับแล้วทีนี้สมมุติว่าถ้าสมมติเออคุณเอ่อคนที่ฟังอยู่อะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นวัยไหนสมมุติถ้าเขารู้สึกว่าเออเขากำลังรู้สึกเครียดหรือว่ากำลังรู้สึกกดดันจากอาจจะที่บ้าน
อืม
อืม
หรือจากการเรียนหรือจากการทำงานที่ทำอยู่อะไรเงี้ยครับอยากรู้ว่าเออพี่อยากให้พี่โป้งแนะนำวิธีการคลายเครียดแบบง่ายๆที่พอจะทำได้ให้หน่อยได้ไหม
โอ้ยถามถามยากจังเลยอ่ะสมมติเวลาการ์ตูนกับวอร์มเครียดทำไงอ่ะ
เอ่อคุยคุยกับคนที่แบบรู้สึกสบายใจด้วย
ไหนอ่ะการ์ตูนเครียดทำไงฮะ
โอเค
อะไรอย่างงี้อ่ะพี่วอมล่ะคะ
อืม คือถ้าถ้าเป็นวอร์มก็อาจจะหากิจกรรมที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับเช่นสมมติถ้าเป็นวอร์มก็อาจจะดูหนัง
อืม
รู้สึกว่าเออเราจะได้เข้าไปในอีกโลกหนึ่งอะไรเงี้ยก็
อืม
อืม
เหมือนกับได้ทิ้งความเครียดไว้ไว้ก่อน
อืม
อะไรประมาณเนี้ยครับ
เพราะอะไรสองคนนี้มีวิธีการแก้ความเครียดไม่เหมือนกันนะ
คือตอนเนี้ยเหมือนเขากำลังแบบว่า สำรวจจิตใจของเราเลย
ตอนตอนนี้เริ่มรู้สึกเหมือนพบจิตแพทย์อยู่จริง
อ๋อ
แสดงว่าคือพี่โป้กำลังจะบอกว่าแต่ละคนก็จะมีวิธีการคลายเครียดที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
เออเราจะให้พี่ตอบได้ไงถูกไหม
ๆอ่
อ
ถ้าเกิดพี่บอ่
า
า
กว่าเอาไปเข้าวัดสิเพราะพี่ชอบเข้าวัดซึ่งจริงๆก็ไม่อะเนาะ
<laughs>
มันก็คงไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วคนที่เขารู้ตัวดีที่สุดว่าเขาจะ
ครับ
อืม
ทำอะไรแล้วเขาสบายใจขึ้นคือเจ้าตัวเอง
อื
ดังนั้นแล้วส่วนใหญ่ใน
ม
practice ที่ผ่านมาพี่ไม่เคยบอกว่าให้ไปทำอันนู้นให้ไปทำอันนี้
ครับ
อืม
ยกเว้นว่าเขาตัดสินใจไม่ได้จริงๆก็จะบอกว่าทำเถอะ
<laughs>
ได้โปรด
อืม
อันนี้ก็อีกเรื่องนึงถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าเกิดเขารู้ว่า
ครับ
เขาชอบเจอผู้คนแล้วช่วงนี้เขาเฉามากเรียนออนไลน์ไม่เจอใครเลยแล้วมันเฉา แล้วเขา เขารับรู้ได้ว่าก่อนหน้านี้การที่เขาอยู่ท่ามกลางเพื่อนมันทำให้เขามีชีวิตชีวา
ครับ
ตอนนี้มันขาดไปอ่ะงั้นเราทำยังไงให้เขาเติมเพื่อนๆเข้ามาในชีวิตเขาในช่วงนี้ได้บ้าง
อืม
เพราะฉะนั้นแล้ว resource หรือว่าพลังงานที่แต่ละคนจะจะเติมให้ตัวเองพี่ว่ามันแตกต่างกันแล้วถ้าเกิดเราแต่ละคนรู้ว่าอะไรมันเติมใจเราได้
อืม
อะไรที่มันทำให้เรามีชีวิตชีวาขึ้นได้อะไรที่ทำให้เรามันเบาความเครียดลงได้ อันนี้สำคัญ ถ้าเรารู้ตัวเรารู้วิธีการแล้วเราก็เติม ยิ่งรู้เร็วยิ่งเติมได้ง่ายถ้าเรา ระดับความเครียดจากศูนย์ถึงสิบเนาะเครียดแบบแปดเก้าแล้วแล้วเราจะให้หายเครียดเลยมันก็คงแบบไม่ได้แต่ถ้าเกิดเครียดนิดหน่อยสักสองสามสี่เริ่มรู้ตัวกลับไปเติมสิ่งที่เราเคยเติมได้มาก่อน เนาะ
ครับ
พี่ว่าเนี่ยสำคัญ
ซึ่งก็จะเป็นอะไรก็ได้นะความจริงก็ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยวิธีการคลายเครียดของเรามันไร้สาระเกินไปไหมซึ่งมันไม่เป็นไรเลยใช่ไหมครับความจริงก็อะไรก็ได้ที่เราทำแล้วไม่เครียดเนาะ
อืม ก็ อืม ใช่
ใช่แต่ว่าเป้าหมายของมันคือทำให้มันไม่เครียดมากขึ้นถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดเราใช้แต่การเติมใจโดยที่เราหลงลืมหรือละเลยสิ่งที่เราต้องจัดการ
ครับ
อื
อืม
เช่น
ม
เช่นไม่เครียดเลยแล้วก็จะสอบแล้วแล้วก็ไม่เครียดเลยมันก็ไม่ได้
แต่ไม่เครียดเลย <laughs>
เล่นเกมอย่างเดียว
เพราะฉะนั้นมันก็ต้อง
ช่างมันเลย
balance ถูกไหมฮะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
แต่ถามว่าวิธีการไหนเนี่ยเจ้าตัวรู้ดีสุด
ครับ ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเจอจิตแพทย์ไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นจะพูดยังไงแต่ถ้าเกิดเป็นพี่พี่ก็มักจะถามว่าแล้วก่อนหน้านี้ชอบทำอะไรแล้วถ้าเกิดช่วงนี้เขาเขาไม่ค่อยได้ทำอ่ะลองเติมไหวไหม อืม
จริงๆอันนี้ดูเป็นวิธีการของจิตแพทย์มากๆเลยเนาะที่แบบว่าเออให้
อืม
ผู้ป่วยหรือว่าคนที่ไปคุยด้วยเนี่ยได้แบบสำรวจตัวเอง
อืม
แบบ deep listening เขาอะไรอย่างนี้
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วพี่โป้งว่าก็ดูเป็นแบบวิธีที่เราคนทั่วไปก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ไหมคะถ้าหากแบบมีคนมาปรึกษาเราอะไรอย่างนี้
ได้ครับได้ เพราะสิ่งสำคัญเลยนะโดยอัตโนมัติเลยเราจะเชื่อว่าทำแบบเนี้ยสิดีแล้วเราก็บอกให้เขาทำแบบนี้ทั้งๆที่เจ้าตัวอาจจะยังไม่อยากทำ
อืม
อืมจริงจริงครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนมาขอคำปรึกษาแล้วเราเองก็อยากช่วยเนาะแล้วเราก็เชื่อว่าสิ่งเนี้ยมันดีมากเลยเขาต้องทำโดยอัตโนมัตินะฮะเราก็จะพยายามบีบให้เขาทำในสิ่งที่เราคิดว่ามันดีและไม่ใช่แค่ตัวเรากับเพื่อนเราด้วยนะย้อนกลับไปสมมุติเป็นคุณพ่อคุณแม่ เอ้ยลูกเรียนอันนี้สิอันเนี้ยดีมากเลยเอ้ยลูกเรียนอันนู้นสิอันนู้นมันเจ๋งนะ
ครับ
จบไปอันเนี้ยมั่นคงนะทำงานราชการสิมีเงินไม่มีปัญหาเรื่องของเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาล ถ้าเราเห็นว่าอันนี้มันดีเราก็โดยอัตโนมัติอยากจะให้เขาทำสิ่งนั้นเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ความต้องการที่แท้จริงเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนมาขอคำปรึกษา
อืมอืม
ขอความช่วยเหลือสิ่งหนึ่งที่มักจะ ถามเสมอเลยคืออยากให้ช่วยอะไร
อื
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาบอกว่าโอเคอยากได้คำแนะนำบอกมาเลยทำหนึ่งสองสามสี่โอเคได้
ม
บอกได้แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้อยากได้คำแนะนำ
เขาอาจจะแค่อยากมาระบายเฉย
เขาอยากพูดอ่ะ
ใช่ หรือจริงๆอยากอยากคุยอยากระบายอยากสานสัมพันธ์อยากอะไรไม่รู้เหมือนกัน
ๆครับ
มันก็คงมีจุดประสงค์ในการคุยอะเนาะ
เหมือนเหมือนบางคนก็มาหาจิตแพทย์โดยที่ไม่รู้เหมือนกันว่ามาทำอะไรอะไรอย่างนี้ก็มี
อ๋อเจอเจอบ่อย สวัสดีครับวันนี้มีอะไรให้หมอช่วยครับ นั่นสิหมอ
อ้าว
ไปไม่เป็นเลยใช่ไหมฮะ
แต่แต่เหมือนเขาก็รู้สึกไม่สบายใจอยู่ลึกๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ ใช่ครับ อืม
อันอันนี้อยากรู้ว่าอย่างนี้สมมุติว่าเรามีเพื่อนเพื่อนที่เครียดอะไรเงี้ยค่ะนอกจากที่จะรับฟังเขาแล้วมันมีทางที่พอจะช่วยเขาได้มากขึ้นไหมคะเช่นแบบทางอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยบางคนก็ว่าชอบแชร์ว่าคำไหนควรพูดคำไหนไม่ควรพูดเช่นอย่าพูดว่าสู้ๆนะอะไรเงี้ยอัน
อืมอืม
อืมอืมอืม
เนี้ยมันมันจริงไหม
โอเคอะเวลาน้องๆเหนื่อย มีคนมาพูดว่าสู้ๆนะรู้สึกไงบ้าง
มันก็ได้อยู่อะ
เออคือ
ได้อยู่ที่แปลว่า
ได้ได้
ได้จริง
คืออย่างอย่างผมผมก็รู้สึกว่าก็ก็
ก็ก็รู้สึกได้กำลังใจอยู่
ก็ ก็โอเคก็โอเค
ๆโอเคใช่
เออเออ
สมมุตินะมีคนที่เขารู้สึกเหนื่อยๆแล้วไม่บอกสู้ๆมึงกูเชื่อว่ามึงทำได้พูดมึงออกอากาศได้ใช่ไหม
พี่พูดไปแล้วครับ
เอาเราขอโทษครับคือยังไงก็ถ้าเกิดเขาอยากช่วยอ่ะพลังงานที่ส่งไปหาอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะมันถึง
ครับ อืม
อืมอาจจะไม่ใช่เรื่องของคำพูดขนาดนั้น
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่รู้สึกว่าสำคัญกว่าคือเจตนาและความ
อืม
อ่า
ต้องการที่อยากช่วย
ครับ
ถ้าเกิดเราพูดประโยคนั้นออกไปแล้วคำว่าสู้ๆนั้นมันส่งไปถึงเขาได้แล้วเขารู้สึกว่าเออ
อืม
เขาได้รับความเชื่อมั่นว่ามีคนหนึ่งคนที่เชื่อว่าเขามีศักยภาพสูงกว่านี้แล้วเขาทำมันได้มากกว่าเดิม เขามันก็อาจจะช่วยเขา ในมุมกลับกันถ้าเกิดคนอีกคนนึงที่มาบอกสู้ๆนะแล้วก็เดินจากไป
อาจจะแบบอืมก็สู้ๆนะอะไรอย่างงี้
เออก็ไม่ได้ไม่ได้ส่งต่อความรู้สึกดีๆเลย ดังนั้นแล้วก็อาจจะไม่แปลกที่เขาไม่ได้รับความรู้สึกนั้น
อืม
พี่เคยมีคนไข้คู่หนึ่งเป็นสามีภรรยา
ครับ
อาจจะคล้ายๆที่การ์ตูนบอกเลยก็คือเขาอ่ะคือภรรยาเนาะที่ต้องดูแลคนที่เป็นซึมเศร้าคือสามี เขาก็พยายามไปอ่านหนังสือมากเลย ว่าแบบจะดูแลยังไงจะพูดยังไงให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกดี จนกระทั่งเขาก็มาเจอพี่หมายถึงตัวสามีอะเนาะ เขามาบอกพี่ว่าเนี่ย แฟนผมอ่ะ เขาไม่ค่อยดูแลอะไรผมเลย เขาไม่แม้แต่จะพูดคำว่าสู้ๆกับผมด้วยซ้ำ
อ้าว อ้าว
เพราะว่าเขาไปอ่านมาอืม
ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันเป็นเจตนาที่ดี นะฮะซึ่งเราก็ต้องดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าคนที่เขาจะรับฟังเรา
เออ
เขาจะได้รับคำให้กำลังใจจากเรา เขาอาจจะโอเคไม่โอเคก็ได้ แต่สิ่งที่สำคัญคือเจตนาที่เราอยากช่วย ถ้าเราส่งไปถึงเขาได้คำพูดอะไรไม่ได้สำคัญ
อื
อืม
ม
อ๋อดีจัง
ใช่ เพราะฉะนั้นก็
รู้สึกได้มวลบวกไปแล้วตอนนี้
ทั้งคู่ก็สู้ๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ได้รับสิ่งนั้นหรือเปล่า
อ่ะก็ก็โยงมาจากเมื่อกี้พอดีเรื่องแบบคนใกล้ชิดเนาะ
ครับครับ
อืมอืม
อืมก็เลยอยากรู้ว่าแล้วแล้วสมมติมันเกิดขึ้นกับคนใกล้ชิดเราเหมือนเคสสามีภรรยาเมื่อกี้อะค่ะเราควรจะช่วยเหลือเขายังไงไม่ว่าจะเป็นแบบเพื่อนสนิทแฟนญาติพี่น้องพ่อแม่อะไรอย่างนี้
อืม หมายถึงว่าเราจะเราควรจะช่วยเขายังไงใช่ไหมฮะ
แบบ ใช่ค่ะ
กลับไปสู่คำถามเมื่อกี้เราอยากให้ช่วยอะไร
อืม
คืออย่างที่บอกถ้าเราช่วยเรา
ใช่
พี่ไม่ได้ห่วงว่าความอยากช่วยมันจะเป็นปัญหาในแง่ที่ว่าเราจะช่วยเขาไม่ได้นะ
อืมอืมอืม
เพราะสุดท้ายแล้วว่าถ้าเราอยากช่วยและเขารู้ว่าเขาจะให้เราช่วยอะไร
อืม
แล้วมันสามารถจูนกันได้ อันนี้จบ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากช่วย แต่ว่าโดยบทบาทเรากับเขาคือเพื่อนกัน เรากับเขาคือแฟนกัน ให้เรารับบทเป็นผู้บำบัดเขาอย่างเนี้ย พี่ว่าอาจจะลำบากเรานิดนึงเหมือนกัน
อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่
เพราะว่าบางครั้งที่เรารับบทในสิ่งที่มันเกินกว่าความสัมพันธ์เดิม มันอาจจะกระทบต่อความสัมพันธ์เดิมก็ได้ พี่ก็มีลูกศิษย์เนาะเรียนหมอเฉพาะทางจิตเวชแล้วก็มีแฟนที่แบบเป็นคนกังวลมาก
อืม
อืมอืม
ก็พยายาม
อืม
บำบัดแฟน โดยที่ว่าพอพออยู่ๆไปก็จะเกิดความตระหนักได้ว่า เอ๊ะ นี่นี่คือแฟนหรือคนไข้หรืออะไรยังไง
เริ่มคิดแล้วตกลงเป็นตัวเองเป็นหมอหรือเป็น
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะมีบางบทบาทที่
แฟน อืม
ที่มันจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เราไม่ควรไม่พอใจนะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความกังวลสูง เราควรจะใจเย็นกับเขามากๆเลย แต่ว่าสิ่งที่แฟนเขาทำมันก็ไม่โอเคจริงๆ เขามีสิทธิ์ที่จะไม่พอใจได้ แต่ว่าตัวเขาเองก็เลยเครียดแทน นึกออกไหมฮะ ดังนั้นแล้วเวลาที่
อืม
ความสัมพันธ์อ่ะ เราช่วยในบทบาทที่เราช่วยได้ ในมุมอีกมุมนึงเหมือนกันนะ สมมุติว่า คนหนึ่งคนที่เขาเศร้า
ครับ
เขาเศร้าเพราะเขารู้สึกว่าไม่มีใครรักเขา แล้วเราก็อยากที่จะช่วยเขาเนอะแล้วเราก็รับบทนักนักบำบัดมาก เนี่ยตัวเองเราเครียดจังเลย อืม ความเครียดเกิดจากอะไร เนี่ยเครียดมากไม่มีใครรัก อืม เพราะอะไรถึงคิดอย่างนั้น แล้วเราก็จะ explore ไปเรื่อยๆ โดยที่แบบเขาแค่ต้องการว่าไม่ต้องเครียดตัวเอง เขาอยู่ตรงนี้
เขาแค่บ่นเนาะอยากได้กำลังใจ
จบ เพราะฉะนั้นแล้วว่าไม่ต้องหาหมอให้เขา
อืม
เป็นเพื่อนที่ดีของเขา เป็นแฟนที่ดีของเขา เขาอยากให้ช่วยอะไรก็ถามได้
อืม
เนาะ
อืม
พูดยาวเนาะ
ดีดีฮะแต่ว่า
ได้ดีค่ะดี
สรุปทั้งหมดก็คือเราก็พยายามช่วยเท่าที่เราช่วยได้ในบทบาทของเรา
เออเห็นไหม
อืม
ใช่ไหมใช่ไหม
พี่พูดซะยาวน้องวอก็สรุปแค่ประโยคเดียว
<laughs> ไม่แต่ดีแล้วดีแล้ว
แต่
เออเออ
ก็เห็นภาพชัดเนาะ
จริงจริงครับ
แล้วเราอย่างสมมติแบบเป็นพ่อแม่อะไรเงี้ยค่ะเหมือนแบบมันก็เป็นแบบ
อืม
generation gap นิดนึงบางทีบางเขาก็ไม่เข้าใจว่าเอ้ยทำไมเรื่องแค่นี้ไม่คุยกับคนในบ้านทำไมต้องแบบไปหาหมออะไรเงี้ยอันนี้พี่โป้งแบบมีอะไรที่อยากฝากไหมคะ
ครับ อื ม
ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่แปลกนะ หมายถึงว่าการที่สมมุติเรามีปัญหาอะไรบางอย่าง แล้วเราก็ไม่ค่อยอยากให้คนที่เราแคร์มากๆ
อื
เขามา
ม
รับรู้แล้วเขาจะไม่สบายใจ ดังนั้นการที่เขาไม่บอก มันก็อาจจะมีที่มาว่ามันมันเป็นความห่วงมากๆ มันเป็นความแคร์มากๆ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้ว ก่อนที่คุณพ่อคุณแม่จะเกิดอารมณ์อะไรขึ้น พยายามหาสาเหตุก่อนก็ได้ครับว่าการที่ลูกไม่บอก เขาอยากปิดบังเหรอ หรือเขาห่วงเรา
อืม
อื
อืม
เขาไม่อยากให้เราเสียใจเหรอ
ม
หรือเขาไม่รู้เหมือนกัน มันอาจจะมีที่มา อย่าเพิ่งตัดสินครับ ลองไป clarify ลองไปหาก่อนว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไร อันนี้คือกรณีที่หนึ่ง กรณีที่สอง ถ้าความสัมพันธ์ระหว่างคนในบ้านมันดีจริงๆอะนะ
อืม
มันก็ไม่น่าที่จะ เอ่อปิดบังแต่แรก ถ้าเขารู้สึกว่ามันสบายใจเพียงพอ
อืมอืม
ที่เขาจะพูดกับคนในบ้านได้ มันก็คงจะพูดไปแล้วอะมันคงไม่แบบหลอกไปแล้วก็เอาเงินตัวเองจ่ายค่าหมออะไรเงี้ยเนาะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นแล้ว ลองย้อนกลับมาดูความสัมพันธ์ก่อนก็ได้ สาเหตุที่ลูกเขาทำแบบนั้น เอ๊ะเราเองมีส่วนหนึ่งที่ทำให้ลูกเขาทำแบบนั้นหรือเปล่า
อืม
ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูกมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้กรณีที่สอง กรณีที่สามคือ สมมุติเรามีปัญหากันเนาะ สมมุติว่า เรามีปัญหากับแฟนอะ แล้วเราจะ
อืม
ไปบอกปัญหานี้กับแฟน
อ่า
แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ ฉันจะบอกเธอรู้ บอกว่าฉันไม่ชอบ ฉันไม่โอเคกับเธอ แต่ว่า
ค่ะ
ฉันก็เลยต้องแอบๆไปนึกออกไหม
ต้องไปคุยกับคนอื่นไงเราไม่เออ
เพราะฉะนั้น เออ ถ้าเกิดมันก็อาจจะเป็นกรณีที่ว่าความเครียดความทุกข์ของเขาส่วนหนึ่งอะมาอาจจะมาจากที่บ้าน เขาเองก็คงรู้สึกไม่สบายใจ
อืม
ถ้าคุณพ่อคุณแม่จะรู้ว่า เออ พ่อแม่เองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลูกเครียด อาจจะรู้สึกผิด
อืม
อาจจะโทษตัวเองอะไรตามมา ไม่รู้เหมือนกัน ก็อาจจะมีหลายที่มานะ แต่ว่าการที่เขาไม่บอก อย่าเพิ่งตัดสิน
ครับ
ทำความเข้าใจมากขึ้น ขณะเดียวกัน
อืม
ถ้าเกิดรู้ ท่าทีตอนรู้ตอนที่แบบเอ๊ะอ้าวสรุปไปหาหมอมาเหรออะไรเงี้ยท่าทีของคุณพ่อคุณแม่ควรเป็นยังไง
อื
อืม
ม
เออ
เพราะไม่งั้นก็ก็มีสองทางที่แบบว่าเออทำให้เขากลับมาสบายใจหรือไม่ก็ยิ่งปิดกั้นมากขึ้นไปอีก
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าการที่เขาออกไปหาใครสักคนหนึ่งมันก็คงเป็นวิธีการที่เขาจะขอความช่วยเหลือเนาะดังนั้นแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันมีใครสักคนที่ช่วยให้เขาสบายใจขึ้นได้
อืม
พ่อแม่ก็คงอยากช่วยให้ลูกสบายใจขึ้นแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามันมีอะไรช่วยได้ก็สนับสนุนให้เขาช่วยขณะเดียวกันตัวคุณพ่อคุณแม่เองก็มีบทบาทสำคัญที่จะช่วยให้ลูกสบายใจขึ้นได้เหมือนกัน
อืม
เนาะก็ก็ระวังท่าทีตัวเองด้วยตอนรู้
ครับ
อืม
ครับแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลที่ถามมาคือได้อะไรเยอะมากๆครับวันนี้
อ่ะจบแล้วเหรอ
ยัง
ยังฮะแต่
อ๋อ
ค่ะยัง
สุดท้ายอยากอยากมีคำถามหนึ่งที่รู้สึกว่าเออก็น่าสนใจเหมือนกันก็คืออย่างพี่โป้งอาจจะต้องให้คำปรึกษาคนมาหลายคนหลายกลุ่มเพราะว่าเราฟังทั้งหมดเมื่อกี้โอ้มีกรณีที่หนึ่งที่สองที่สามเยอะแยะไปหมดแล้วอยากรู้ว่าอย่างพี่โป้งเองอะครับถ้ามีความเครียดหรือว่าเหนื่อยอะไรเงี้ยพี่โป้งมีวิธีการคลายความเครียดในแบบของตัวเองยังไงครับ
อืมเวลาวอร์มเครียดวอร์มเหนื่อยวอร์มทำไงอ่ะ
เรารู้สึกเหมือนโดนสำรวจอีกแล้วอ่ะ
พี่ถามผมไปแล้ว
อ๋อเหรอเออมันก็เหมือนกันแหละเพราะฉะนั้นอ่ะถามว่าดูแลตัวเองยังไงก็เหมือนกัน
อืม
เครียดเครียดเบื่อเบื่อก็ไปบ่นให้เพื่อนฟังไปหาอะไรกินไปทำนู่นทำนี่มันก็คงมีวิธีการในการจัดการความเครียดเนาะแต่พี่ก็เชื่อว่า
อืม
ไม่มีอาชีพไหนไม่เครียดนะ
อืม
คือจะบอกว่ายังไงดี พี่ก็เคยตรวจคนไข้อะแล้วคนไข้ก็ถามว่าเอ๊ะหมอฟังอย่างเงี้ยแล้วมันไม่เครียดหรออะไรเงี้
เออใช่ใช่
อืมอืมอืม
ยเออ เว็บแรกเลยนะก็คือเอ๊ะรู้ได้ไงว่าฟังอยู่ <laughs> ล้อเล่นจริงๆก็คือฟังแหละ
<laughs> หยอกหยอก
ใช่แต่ว่าแต่ว่าเขาเขามักจะมองว่าเป็นจิตแพทย์อะมันเครียด
อืม
ครับ
แต่จริงๆแล้วว่า
ไม่ได้ฟังตั้งแต่แรก
ไม่ใช่ฟังฟัง
<laughs> โบบาสุด
โอเคโอเค
ฟังแต่ว่าสิ่งที่มัน มันเขาเรียกว่ายังไงดีอะ มันช่วยตลอดการเรียนสามปีในการเรียนจบมาเป็นจิตแพทย์หนึ่งคนเนาะมันก็จะมีกระบวนการในการฝึกฝนที่จะรับสิ่งที่เรารู้แล้วก็วางสิ่งนั้นไว้ให้จบ
ๆอืม
มันจะมีคำที่เรียกว่า counter transference เนาะหมายถึงว่าการที่สมมุติว่ามีคนไข้กับหมอแล้วหมอรู้สึกยังไงกับคนไข้เอ๊ะเคสนี้ดูอินจังเอ๊ะเคสนี้ทำไมเรากระทบเรื่องราวในอดีตของเราอะไรบางอย่างหรือเปล่า การที่เรามี awareness มีการรับรู้ว่าเออเคสนี้เราอินเยอะเคสนี้เราทุ่มเยอะอะไรเงี้ยอาจจะได้รับการฝึกฝนให้ให้ตัดให้ปล่อยให้วางตั้งแต่สมัยที่เรียนต่อเฉพาะทางแล้วดังนั้นแล้วมันก็คงเริ่มจากการรู้ทันก่อน
อื
อืม
ถ้ารู้ทันตัดได้เร็วก็คงไม่เก็บมา
ม
แย่ๆเยอะแต่ถามว่ามันมันเครียดไหมก็คงเครียดแหละครับสมมุติว่าเรา สมมติจะจัดรายการวิทยุเงี้ยเมื่อเช้าหมาเพิ่งตายสมมตินะแล้วก็ต้องแบบสวัสดีครับท่านผู้ชมอะไรเงี้ยมันก็
อืม
มันก็เฉาๆนึกออกไหม
อืมอืม
จิตแพทย์ก็คงคล้ายๆกันน่ะก็พี่ก็เคยนะเครียดๆอยู่แล้วก็มาตรวจคนไข้ตรวจเสร็จปุ๊บคนไข้ถามว่าหมอไหวไหม
อืมอืม ก็คือผลัดกันเป็นจิตแพทย์
เออแต่ว่ามันก็มีมันก็มีบางครั้งที่มันก็เครียดแต่ว่ามันก็ผ่านไปได้
ค่ะ
วิธีการจัดการความเครียดก็เหมือนคนทั่วไป
แต่จิตแพทย์ก็คงไม่ได้ไปนั่งแบบบำบัดตัวเองใช่ไหมคะ
มันก็มี
อืม
เวลามีปัญหาเราก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าด้วยความที่เราอยู่ในวงการเนาะ
ครับ
แล้วก็มีจิตแพทย์ส่วนตัวหลายคน
อืม
ครับอ๋อ
คือมีปัญหาอะไรก็ปรึกษากับอาจารย์คนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยได้
อ่าอืม
ใช่ใช่
ก็วันนี้เรียกว่าได้สาระความรู้แบบเต็มๆจริง
เข้มข้นขึ้นทุกวันนะคะรายการเรา
ๆครับ
ค่ะ
โอเคก็งั้นให้พี่โป้งขายของนิดนึงแล้วกันตอนแบบว่ามีอะไรพี่พี่โป้งอยากขายไหมครับหรือไม่ก็อยากให้แนะนำช่องทางว่าสมมุติถ้า
อืม
เรารู้สึกเครียดอะไรอย่างนี้เราสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ไหนหรือว่าแบบไปอ่าหาหมอได้ที่ไหนอะไรเงี้ยครับ
สำหรับคนทั่วไปก่อนละกันนะครับคนทั่วไปที่รับฟังรายการเนาะแล้วก็มีปัญหาเรื่องของความเครียดความกังวลใจ
ครับ
ก่อนที่จะไปหาที่ไหนนะหาภายในตัวเองก่อน หาว่าจริงๆแล้ว ที่มาของความเครียดเนี่ยเกิดจากอะไร เราจัดการที่มามันได้มากน้อยแค่ไหน ถ้ามันจัดการเต็มที่แล้วมันมีการเติมความสุขอะไรในร่างกายในใจเราได้บ้าง ถ้าเกิดเรามีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นให้เราเอาไปอยู่กับพื้นที่ที่เราโอเคมากขึ้นสบายใจมากขึ้นเราทำได้ไหมถ้าจัดการตรงนี้ได้ความเครียดที่เกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปก็จบไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดมันเริ่มเป็นเยอะมันเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันแก้ไม่ได้เริ่มมีอาการกินไม่ได้นอนไม่หลับ
อืม
พวกนี้นะครับก็อาจจะมาพบหมอจิตแพทย์ได้ที่ไหนก็อาจจะที่ที่ทุกท่านสะดวกอาจจะมีโรงพยาบาลโรงพยาบาลเอกชนคลินิกจิตเวชหรือว่าโรงพยาบาลของกรมสุขภาพจิต
ค่ะ
เนาะก็สามารถที่จะไปพบได้สำหรับน้องๆที่ติดจุฬานะครับก็มีช่องทางบริการก็คือเอ่อศูนย์สุขภาวะนิสิตหรือว่าจามจุรีเก้าชั้นสามเนาะ
ครับ
ก็สามารถทำนัดได้ก็จะมีแอดมินคอยดูเรื่องของความเร่งด่วนให้เนาะหลายๆคนก็จะบอกว่าคิวค่อนข้างยาวเพราะว่าแอดมินมีหนึ่งคนจิตแพทย์ที่ออกตรวจมีประมาณสามคน
อืม
นะฮะแล้วก็มีนักจิตวิทยาอีกจำนวนหลักหน่วยถึงหลักสิบคนนี่แหละก็ก็อาจจะมีสล็อตมีอะไรจำกัดแต่ว่าก็ ก็เป็นความตั้งใจดีที่จุฬาเราเองก็พยายามพยายามที่จะดูแลน้องๆในส่วนนี้
ค่ะ
เนาะก็สามารถติดต่อมาได้
อืม
ครับคนอาจจะไม่เยอะแต่กำลังใจกำลังใจในการทำงานเต็มร้อยแน่นอน
นะครับ
ครับ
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 อ่าครับได้ครับ
นิ่งไปเลย
โอเค
ค่ะก็เนาะก็เหมือนสิ่งที่ได้วันนี้ก็คือถ้าเครียดก็อาจจะลองหาสาเหตุความเครียดลองปรึกษาคนรอบๆตัวก่อนแต่ถ้าถ้ามันเริ่มแบบกระทบต่อชีวิตประจำวันก็อย่ากลัวที่แบบจะไปพบคุณหมอเนาะเราจะได้แบบช่วยแก้ไขความเครียดตรงนี้ได้นะคะ
ครับ อืม ครับผมก็งั้นวันนี้รายการมนุษย์จุฬาของเราก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะก็ลุ้นกันนะครับว่ามนุษย์จุฬาคนที่สามหรือว่าแขกรับเชิญในตอนหน้าเนี่ยจะเป็นใครนะครับ
ค่ะ โดยที่ถ้าใครมีเรื่องราวอยากมาเล่าอยากบอกต่อหรือว่ามีข้อติชมรายการมนุษย์จุฬาของเรานะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า แปด สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ค่ะ
ครับผมก็งั้นวันนี้ครับเราสองคนนะครับบอมกับการ์ตูนก็ต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ